อ้าวครับ สวัสดีครับ เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงร่างของอุลตร้าแมนเด็กเกอร์นะครับ ก็ถือว่าเป็นร่างใหม่ที่ปรากฏออกมาเลยนะ แต่ว่ายังไม่ปรากฏในเนื้อเรื่องนะครับ เราก็จะมาดูนะครับว่า ร่างนี้มันคู่ควรไหม มันเท่ไหม มันเฟี้ยวไหม มันไม่ดีตรงไหน มันชอบตรงไหนบ้าง หรือไม่ชอบตรงไหนบ้างนะครับ เรามาเริ่มพูดคุยความรู้สึกหลังเห็นอุลตร้าแมนทริกเกอร์ Dynamic Type กันเลยนะครับ เห็นอย่างแรกนะครับก็จะเป็นเข่าของอุลตร้าแมนเด็กเกอร์นะครับ ก็เด่นออกมาเลยนะร่าง Dynamic Type เนี่ยเข่าแม่งเด่นมากนะครับ คือดูตอนแรกก็เท่นะ แต่พอแบบนึกถึงอากิโตะอะไรเงี้ย เข่ามันเหมือนของมาสค์ไรเดอร์อากิโตะนะพอดูไปเงี้ยก็ เหมือนว่า มันไม่เท่นะมันเหมือนก๊อปอากิโตะมานะครับ เหมือนแบบเอาอากิโตะมารวมร่างอะแต่ว่าสำหรับผมอะถ้าเราไม่คิดถึงเรื่องอากิโตะถ้าดูแบบว่ามันเป็นดีไซน์ของเด็กเกอร์ pure ๆเลยอะนั่นแหละก็ ผมว่ามันก็เท่อยู่นะ มันก็ไม่ถึงกับน่าเกลียดอะผมว่ามันก็ดูใช้ได้นะครับ สรุปก็คือพอเราเห็นหน้าอุลตร้าแมนเด็กเกอร์ในร่าง Dynamic Type แล้วเนี่ย เราอย่าไปคิดถึงอากิโตะนะ พอคิดถึงอากิโตะเนี่ยร่าง Dynamic Type เนี่ยมันจะดูไม่เท่ขึ้นมาทันทีเลยนะครับสำหรับผมนะ อันนี้แล้วแต่คนคิดเห็นยังไงก็พิมพ์พูดคุยกันได้นะครับ แล้วก็ส่วนอื่นนะครับก็ ดีไซน์รวมๆนะ ผมว่ามันก็ไม่ได้รกอะไรมากอะมันไม่รกเลยอะเพราะอุลตร้าแมนรุ่นใหม่ช่วงนี้มันแบบดีไซน์รกไปหน่อยอะ มันเหมือนมีเกาะมีนู่นมีนี่เยอะไปนะครับ ก็เลยแบบผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ พอเด็กเกอร์ร่าง Dynamic Type มาเนี่ยก็ใช้ได้นะครับ สวยนะครับ ดูไม่รกดีนะครับ และอุลตร้าแมนทริกเกอร์ร่าง Dynamic Type นะครับ ก็ยังมีอาวุธเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ ก็เป็นเหมือนว่าเป็นแปลงเป็นมีดได้นะครับ แล้วก็แปลงเป็นโล่ได้นะครับ ก็จะมี2โหมดนะครับ อาวุธก็ดูเท่ใช้ได้เลยนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดอุลตร้าแมนเด็กเกอร์เนี่ยมันจะมีดาบด้วยใช่ไหมผมดูผ่านๆนะผมไม่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยดูอุลตร้าแมนแล้วอะดูแค่ผ่านๆอย่างเดียวนะครับ แล้วอุลตร้าแมนเด็กเกอร์เนี่ยมันก็มีดาบด้วยใช่ไหมก็ใช้คู่กับโล่ผมว่าก็เท่อยู่แต่ผมว่า ถ้าโล่ของอุลตร้าแมนเด็กเกอร์เนี่ยมันไปอยู่กับอุลตร้าแมนทริกเกอร์อย่างเงี้ยหรือว่าแบบทริกเกอร์ร่างสุดยอดอะไอ้ร่างสีทองอะให้ดาบของมันมาให้อุลตร้าแมนเด็กเกอร์ใช้เนี่ยผมว่าน่าจะเท่นะเพราะว่าแบบ ด้านจับมันเหมือนกันอะนั่นแหละผมว่าน่าจะเฟี้ยวอยู่นะแต่ผมว่าโล่ของอุลตร้าแมนเด็กเกอร์ร่าง Dynamic Type เนี่ยมันน่าจะใหญ่กว่านี้หน่อยนึงอะอันนี้มันดูเล็กไปนะผมว่ามันดูแปลกๆอะแต่ตอนโล่ของอุลตร้าแมนเด็กเกอร์เนี่ยเป็นโหมดดำเนี่ยผมว่าก็ เท่นะเท่แต่ว่าพอหุบมากลายเป็นโล่เนี่ยผมว่ามันดูเล็กไปถ้ามันใหญ่กว่านี้ผมว่าน่าจะเท่กว่านี้นะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นส่วนที่ขัดใจผมแบบหน่อยๆนึงอ่ะแบบตรงเท้ามันอ่ะเป็นสีดำเด่นขึ้นมาเลยอ่ะผมว่าแม่งเหมือนรองเท้าบูทยังไงไม่รู้เห็นแล้วก็แอบขัดใจนิดนึงนะแต่ว่าถ้ารองเท้ามันเนี่ยเป็นสีฟ้าไปหมดเลยเนี่ยหรือว่าเป็นสีแดงเนี่ยผมว่าน่าจะดูเท่กว่านี้ดูกลมกลืนกว่านี้อันนี้เหมือนแบบว่ามันโดดออกมาเลยอะสีดำอะหรือว่าเขาไม่อยากทำความสะอาดส่วนเท้าของอุลตร้าแมนเด็กเกอร์ร่างนี้บ่อยๆอะร่างไอ Dynamic เนี่ย ก็เลยแบบทำให้เป็นสีดำนะจะได้แบบทำความสะอาดง่ายอะไรอย่างนี้นะอันนี้ความคิดส่วนตัวนะไม่แน่อาจจะเป็นเช่นนั้นก็ได้นะครับต่อไปเป็นส่วนสุดท้ายที่ผมแบบขัดใจแบบมากๆอ่ะแบบไม่รู้ว่าคนอื่นจะขัดใจแบบผมป่ะนะคือ ส่วนอกที่เป็นลายจักรวาลเนี่ยคือร่างอื่นอ่ะของอุลตร้าแมนเด็กเกอร์เนี่ยส่วนอกเนี่ยมันเป็นจุดเด่นของมันนะผมว่ามันแบบเป็นลายจักรวาลเป็นจุดเด่นของมันอ่ะ แต่ตอนแรกอ่ะผมก็ไม่ได้ชอบหรอกนะไอ้ลายจักรวาลเนี่ย แต่ว่าร่างอื่นอ่ะมันมีลายจักรวาลเนี่ยเป็นจุดเด่นไงแต่พอมาร่าง Dynamic Type เนี่ย ลายจักรวาลนั้นอ่ะมันแบบหดเล็กลงอ่ะผมก็เลยว่ามันแบบเหมือนแบบว่าหลุดคอนเซปต์มันไปนิดนึงอ่ะอุลตร้าแมนเด็กเกอร์ร่าง Dynamic Type เนี่ยมันเหมือนรวมร่างกับอุลตร้าแมนตัวอื่นอ่ะคล้ายๆอุลตร้าแมนเลกะอยู่นะ แต่ว่าแบบเลกะเท่กว่าเลกะมันดูแบบมีเกาะอะไรเยอะกว่าหน่อยนึงนะครับ แต่เด็กเกอร์เนี่ยก็แบบมีส่วนหัวเพิ่มขึ้นมาแล้วก็ส่วนอื่นก็เปลี่ยนลายนะครับแต่สีฟ้าของอุลตร้าแมนเด็กเกอร์ Dynamic Type เนี่ยผมว่ามันเป็นสีฟ้าที่เราไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะมันเป็นสีฟ้าก็ผมว่ามันก็สวยดีแหละแต่บางคนก็อาจจะไม่ชอบนะครับสีฟ้านี้อาจจะแบบเหมือนว่าหลุดคอนเซปต์อุลตร้าแมนไปหน่อยนึงครับ แต่มันก็หลุดตั้งแต่แบบยุค New Gen แล้วแหละผมว่านะเพราะว่ามันก็แบบมีอุลตร้าแมนใหม่ๆดีไซน์ใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาเยอะแยะนะครับ ผสมกับมาสค์ไรเดอร์ผสมกับซูเปอร์เซนไตบ้างนะครับก็หนังฮีโร่ก็แนวๆนี้นะวนๆกันไปนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับอุลตร้าแมนเด็กเกอร์ร่าง Dynamic Type นะครับโดยรวมก็ชอบนะครับถ้าให้คะแนนผมให้ไปประมาณแบบ 7.5 นะครับคือไม่ถึงกับแย่แต่ก็ไม่ถึงกับชอบมากนะครับก็ชอบเฉยๆเพราะส่วนตัวผมชอบอุลตร้าแมนไดนาอยู่แล้วไงมันก็เลยแบบพอเห็นเด็กเกอร์มาก็เท่แต่ตอนนี้นะในร่างของอุลตร้าแมนเด็กเกอร์ทุก type เลยนะที่ผมชอบสุดก็ type ธรรมดานะครับ type ปกติเนี่ยผมว่ามันดูแบบสวยสุดแล้วมันดูแบบเท่ แค่ขัดตรงอกที่เป็นลายจักรวาลนิดเดียวเลยมันแบบติดเบี้ยวไปหน่อยก็ประมาณนี้นะครับสำหรับอุลตร้าแมนไดนา Dynamic Type นะครับ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็พูดคุยกันใต้คอมเมนต์ได้นะครับหรือใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์บอกได้นะครับไว้ผมจะทำให้นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ